OPTION จัดเต็มนะคะ แถมผ่อนสบายๆด้วยกับตัว Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถมือเดียวนะคะ สภาพสวยๆเลย ใครมองหารถใช้งานห้ามพลาดคันนี้เลยนะ OPTION เนี่ยให้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา ใครสนใจห้ามพลาด รับชมให้จบคลิปนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะณัฐมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกันนะคะ คันนี้ OPTION ล้นๆแถมผ่อนสบายด้วยนะคะ กับตัว Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไปใช้งานอยู่ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะ เบอร์โทรนัดศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยมากนะคันนี้ ราคาค่าตัวไม่แรงด้วยนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันแปดร้อย นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ แถม OPTION เนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ได้ไปนะรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เจ็ดกไก่ลอลิง สี่สองหกสอง กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนโคมไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ สันเหลี่ยมโคมนะคะ ตรงฝากระโปรง โป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะ สภาพสวยสภาพพร้อมใช้นะคะ ใครสนใจหรือว่าอยากได้รถไปใช้งานห้ามพลาดคันนี้เลย แนะนำไปหนึ่งทางเลือกนะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันมากเลยนะ คันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลยนะคะ ลูกค้าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานรีบทักรีบโทรมาได้เลยนะคะ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบ OPTION จัดเต็มนะลูกค้ายังไงก็คุ้มนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า ตัวยางเนี่ยเป็นยางปี สองพัน ยางมันเสื่อมสภาพอะลูกค้าเดี๋ยวนัดเปลี่ยนให้ใหม่นะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ ถ้ายางเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงล่างของรถเนี่ยเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลเดิมนะคะอ่าเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะ นี่โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ เช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ OPTION ล้วนๆเลยลูกค้าขาได้ไปยังไงก็คุ้มติดกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนมือจับประตูทั้ง สี่ ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้เหลือแค่ติดฟิล์มอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวนัดแถมฟิล์มให้รอบคันเลยลูกค้า นัดแถมฟิล์มให้รอบคันเลยนะ รถสภาพพร้อมใช้สุดๆนะลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ส่วนภายในนะคะ เป็นโทนสีดำ OPTION ล้นๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทานะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะ ระบบกันลื่นไถลก็มีมาให้ พวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วย ไมล์คันนี้นะคะ อยู่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไมล์แสนแปดพันโลนะลูกค้า ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะคันนี้ นี่นะคะ รอดูเลขไมล์นะนี่ หนึ่งแสนแปดพัน โลเท่านั้นเองนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันได้จอ Android ด้วยนะคะ ตัวจอก็ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มีตัวกล้องถอยหลังนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะกล้องถอยนะคะ ก็แสดงผลที่หน้าจอเลยนะ OPTION เนี่ยจัดเต็มให้เรียบร้อย แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆด้วย ส่วนตัวเบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำด้ายแดง เป็นลายเอกลักษณ์ของตัวรถเลยนะคะ เบาะผ้าระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะลูกค้าสภาพสวยพร้อมใช้นะคะคันนี้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ราคาค่าตัว สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย นะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำ ไม่มีฉีก ไม่มีขาดนะคะ โครงสร้างเดิมๆ สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ มีเห็นชัดเจนเลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีเลยนะคะ การันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถของเรานะ มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ย เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าได้รถสวยตรงปกไปใช้งานแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เป็นตัว Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง เอส นะคะ ปี สิบแปด นะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ไฟท้ายก็ดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมป้ายทะเบียนนี้เลย เจ็ดกไก่ลอริง สี่สองหกสอง กรุงเทพมหานคร มีเซ็นเซอร์หลังติดมาให้ สอง จุดนะคะ แล้วก็กล้องถอยติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงาน กระจกหลังมีตัวไล่ฝ้าเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ มาดู body ด้านหลังกันต่อสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้าง มีถาดท้ายใส่มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระเนี่ยได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงาน โลโก้มีติดให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยแตกรอยร้าว พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ แล้วก็หัวกระโปรงอ่ะหัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนี่ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ตัวคานด้านในนะคะ ลูกค้าคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างของรถคันนี้นะคะ บอดี้ด้านล่างนี่ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อการันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ลองทักลองโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาตามเบอร์โทรหน้าจอเลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมาแอดไลน์มาได้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้สภาพสวยๆนะ ลูกค้าอยากจะแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ แล้วก็แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรง รถปี สิบแปด เช็คประวัติเช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพพร้อมใช้นะคะ คันนี้เหลือแค่ติดฟิล์มเท่านั้นนะ เดี๋ยวนัดแถมฟิล์มให้รอบคันนะคะ ลูกค้า เอารถสภาพสวยๆพร้อมใช้ไปใช้งานกันเลย ภาษีหมดอีกทีสิงหาปี หกแปด พรบทางร้านดูแลให้ กระจกเดิมทุกบานนะ กุญแจสำรองครบเลยนะคะ ลูกค้า OPTION เนี่ยก็ได้มาค่อนข้างครบแล้วนะ แถมผ่อนแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แปดสิบหก แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจห้ามพลาดเลย เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ โครงสร้างภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆเลยลูกค้า สติกเกอร์มอกมีเห็นชัดเจน เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเดิมๆนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยถอดรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ตัวคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ แล้วก็พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะ ไฟหน้าเดิมจากโรงงาน โลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ ตัวคานเนี่ยเดิมๆเลยนะ แล้วก็นี่เม็ดอาร์ตเดิมๆ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยถอดรอยไขนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าตาปั๊มตรงฝากระโปรงเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กระจกเดิมกุญแจสำรองครบ OPTION จัดเต็มแล้วนะคะ กับตัว Yaris ATIV หนึ่งจุด สอง S ปี สิบแปด นะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย เท่านั้น ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ